สวัสดีครับพี่น้องครับ ตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้ยมันคอแหบ สวัสดีครับพี่น้องกำลังติดตามช่องอะตอมลำเพลิน Official ครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่ง เมื่อคืนนี้ครับเดินทางมาจากบางพลีมาถึงประมาณตี 5ครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศว่า น้องๆบางส่วนพี่ๆทีมงานเพิ่นก็ ลงมานอนข้างล่าง ผมมานอนทางเทิงครับ <laughs> เพราะว่า มันเย็นแล้วก็ที่นอนมันก็นอนดีกว่า ครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศเป็นลานปูนครับ รถทุกคันก็มาฮอดเบิดแล้ว อันนี้รถขานไฟครับผม ป้ายโฆษณามาฮอดแล้ว นี่ครับ โอ้ ทีมงานเพิ่นกินข้าวครับ เติมพลังครับ เติมพลัง โอ้โธ่ เพิ่นได้หมูอ๋อผมว่าแม่นเนื้องัว แอบดีใจนำครับ เป็นหมูซะนั้น หมูหมูหมูครับ โอ้เพิ่นก็ดีครับ หัวหมูบ่ครับ เอาเลยครับ <laughs> ของไหว้สาธุครับ ของไหว้ก็กินสักคำหนึ่งได้เป็นมงคลครับ
เออแม่นบ่เอาแม่เอาก้อนแม่เอาใส่เลย
แม่นบ่ แม่นบ่ครับ
เออเป็นมงคลแล้วเนาะคนใหญ่มงคล
เป็นกำลังซอยครับพี่น้องครับเป็นกำลังซอยซอย ทีมงานเวทีครับ ขาดไม่ได้ครับ ทีมงานที่สำคัญครับเพิ่นต้องเติมก่อนครับ เติมพลังก่อน เอาให้เพิ่นกินข้าวก่อนครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศครับผม ครับทีมงานเพิ่นก็นอน สวัสดีครับผม โอ้ นอนอิ่มบ่ครับ บ่ไลฟ์สดครับผมบันทึกสดครับ แม่นครับ <laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สด ครับผมมันๆครับ ถ่ายเบิ่งว่าเพิ่นนอนจั่งใดเดี๋ยวนี้เนาะ ไล่เบิ่งครับ ครับไปเบื้องหลังการนอน <laughs> เบื้องหลังครับ โอ้ยผู้ใดป่วยเจ็บป่วยมาเอาพี่เดินครับ โอ้ลมเย็นเนาะเพิ่นนอนครับ อากาศดีลมเย็น พ่อไปไสครับ อาบน้ำบ่ครับ อาบทุกวัน แต่ละคนแต่ละคนครับ พาไปเจาะลึก ไอ้แฮมน้องแคนดี้ทำไมไม่นอนครับ ทำไมแคนดี้ไม่นอนครับ นอนไม่นอนครับดู ว่าคุณนายครับคุณนายเพิ่นนอน
อีกละติโอ้
เอ้ย
หนากันเลย
นี่ครับเบื้องหลังหน้ากันเลยพี่ครับ <laughs> น้องลาผม
ใส่ว่าเจ๊
ไปละไปละ ร่มเย็นร่มเย็นครับเพิ่นนอนสบายบรรยากาศครับเลี้ยงสับลาบเลย โอ้พ่อผมนอนข้างล่าง ผมนอนข้างเทิงได้รับดีดี
รับอยู่บ่
ครับ
อ๋อเหยียบมันบ่ได้เหยียบขานี่ลงมา
ผมก็นอนเหยียดขาเลยอะ ถ้าพี่ปุ๊กลุกบ่ลงมาก็บ่ให้เหยียดขา จะได้ผมเลยต้องเหยียดก่อนเพราะว่าไปงานไหนแกก็ต้องลง <laughs> ดีดี พัดปีพี่เบิร์ดครับแล้วผมจับเบิ่งก่อนว่าหนาส่ำใด โอ้ผ่านผ่านครับผ่านอยู่ ใครอยู่ห้องน้ำยังดีแล้วพ่อ อู้ ตลาดใหญ่แท้พุ่นน่ะรถเป็นสั้น คักคัก ไปไปครับไปไปไปเบิ่งไปเบิ่ง โอ้ บรรยากาศนอน นี่พี่เอฟครับนอนขดกองจ้องกองจ้องหน่วยมีพัดลมเย็นสบาย เฮ้ยพี่ปุ๊กลุกพี่ปุ๊กลุกพี่ปุ๊กลุก ได้นอนหลับกี่ที พี่ปุ๊กลุก โอ้ย บ่ได้หยังเลยเบิ่งมือเพิ่นครับ มือแหม นิ้วมือสวยจังเลย ครับพัดลมคนละเครื่อง กินง่ายอยู่ง่ายหลับไปเพราะว่าผมก็ ส่วนมากผมก็จะ เกือบทั้งงานผมจะนอนเทิงรถบัส ครับถ้างานเจ้าภาพ ช่วงฤดูร้อนช่วงฤดูร้อนผมก็จะไปนอนอยู่เถียงนานอนอยู่ศาลากุฏิหลวงปู่ไปจั่งซั้นครับ อาศัยบารมีเพิ่น ตื่นมาก็ได้บุญนำเทื่อไปงานเจ้าภาพเราได้นอนตื่นเช้าเนาะเราไปตอนเช้ายามเลิกงานเช้าเราก็ได้ใส่บาตรแหน่จั่งซี้ ครับ เป็นคนง่ายอยู่ง่ายสบายสบายครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งอาจารย์นักดนตรี ครับส่วนมากอาจารย์นักดนตรีเพิ่นจะมีเปลครับ สบายสบาย โอ้ยพัดลมนี่เตะบ่ได้เด้อครับสะดุ้งเลยครับพัดลมสะดุ้ง เพิ่นจะนอนเปลส่วนหลายเพิ่นจะใช้เปลนอนเนาะ แต่ถ้าออกงานนี่เด็กก็จะ ฤดูหนาวก็เป็นกางเต็นท์ครับ อ้าวจบสุดท้ายใครเนี่ยครับมาอยู่ไกลเพิ่นโดดๆเลยครับ นอนอิ่มบ่ครับพี่สาวครับ
เออ
อิ่มบ่โอ้แต่ว่าลมเย็นเนาะบรรยากาศดีมาก
ลมเลิศอยู่ กำลังจะนอน
นี่อยู่ทะเลนี่เนี่ยอยู่ใกล้ทะเลเนี่ย
ไม่ใกล้หรอก
ใกล้อยู่ประมาณ10 โลครับ
โอ้10 โลนู่นน่ะ
แม่น มาเลยอยากไปใกล้ทะเลนี่ครับตรงที่จะกางไอ้เวทีครับ เวที เนี่ยสถานที่แต่ก็ถือว่า โอ้โหก็ถือว่าแคบครับครับเต็ม ครับเลย ครับแคบแบบพอดี เหมือนซ้ำลานสนามฟุตซอลประมาณนี้ฮะ แต่ก็ลงได้ลงก็เวทีลงเต็มเลยครับ ครับ แต่ที่ยังเป็นลานปูนครับแล้วก็บ่เป็นน้ำขังหลาย ครับ อย่าตกเด้อฝนครับฝน ครับ กางเต็นท์เวที เพิ่งจะส่งแล้วผมก็ <laughs> ผมน่าจะไปนั่งอยู่ไปจองที่นั่งอยู่ฝั่งนั้นครับเพราะต้องกางเต็นท์ไปนั่งอยู่ข้างใน ครับนั่งอยู่ข้างในเลย ครับ กวาด สะอาดสะอาดดีๆนะครับสถานที่จะทำการแสดงครับตรงเวทีตรงนี้ครับผม ตั้งเวทีหันหน้าออกไปทางตลาดครับตลาด ครับ ที่กลางเวที รถน่าจะมาจอดอยู่ข้างๆรถน่าจะจอดอยู่โซนนี้ไปโซนข้างๆครับ โซนข้างๆ พอพี่เข็มโอ้พี่เข็มต่อไฟนอนในรถได้เนี่ย มีปองครับไปเห็นซ่องเห็นอยู่บ่ โอ้เพิ่นปิดระบบไฟเลยฮะปิดระบบนี่ไหม เป็นแต่ทำแบบไปจักคันแบบ รถในครอบครัวไปเที่ยวอะพี่น้อง มีของมีหยังมีมุ้ง เป็นทริปปิกนิกเที่ยวเป็นครอบครัว โอ้ยไปเบิ่งครับทีมงานเพิ่นได้หัวหมู หวายเพิ่นเอามา หัวหมู <laughs> นี่ครับนี่ครับ ประกาศพี่น้องแถวใกล้ๆชลบุรีครับ ผู้ใดถ้าอยากได้สมุนไพร ย่างขี้หมากะมาเก็บเอาเลยครับ ได้กระสอบหนึ่งได้กระคุหนึ่งเลยฮะ เหมือนเป็นลานตากแห้งนะครับผม ลานตากแห้ง <laughs> โอ้ อันไหนอยู่ได้ก็อยู่ไปซะ โอ้
มามามากินน้ำกัน
เพิ่นได้อาหารเทพครับ
อาหารเทพก็
อาหารเทพกินแล้วมีพลัง โอ้ย ก็บ่กินหลายขอซิมเป็นมงคลนะครับ โอ้ยขอบคุณครับ นี่ครับพี่น้อง
กินไรก็ได้กินรวดกินรวดกินน้ำกัน
หัวหมูครับ
นั่นน้ำจิ้ม
บ่กินน้ำจิ้มครับสดๆเลย
คนใส่ปลากันเลยเอา
ไก่ต้มหัวหมูครับ
อย่าหวาดตุ้ย เนี่ยมือแกจะแท่งให้ลูกอยู่
เพิ่นก็เติมพลังกับ
ยักยักยักมัน
เพิ่นก็จะตั้งเวทีอยู่ประมาณ เที่ยงๆก็เที่ยงๆบ่ายๆก็เริ่มตั้งแล้วครับ แต่ยังดีครับบรรยากาศ บ่ร้อนบ่อ้าวบ่แดดแต่ว่าครึ้มๆครึ้มๆซื่อๆครับ
เจ้านอนหนาวไหม
แต่ว่ามีลมดี
นอนใต้รถไหมตันจนตันดืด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 
ก็
นะอะไรนอนเศร้าไปนอน
ผมก็ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้ครับ
พวกเอ็ดดีมาจนครบเห็นไหม
ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่พี่น้องมากดติดตาม ผมกด Subscribe ในเด้อครับฝากช่องอะตอมลำเพลิน Official เด้อครับ ไปกันเด้อครับผม ไปหาอาบน้ำก่อนเหนียวโตครับเหนียวโตเหนียว โอ้ยครับบ่อนอาบน้ำ ไปหาอาบน้ำก่อน บ๊ายบายครับไปแล้วครับ แล้วกะ ตื่นแล้วถ่ายบรรยากาศน้องๆว่าเพิ่นนอนดูอยู่จั่งใดครับเพิ่นมาฮอดตั้งแต่ตี 5ครับ ตี 5ว่าเพิ่นอยู่จั่งใด เนี่ยอยู่แบบง่ายๆนี่แหละครับ แต่ว่าอากาศเย็นมีพัดลมต่อไฟก็โอเคแล้วครับนี่บ่อนให้มีพัดลม เนี่ยครับจะพาไปเบิ่ง ตรงที่ทำการแสดงครับ ก็คือบรรยากาศสถานที่ก็ ดีมากครับ ดีมากเป็นลานปูนครับ ลานปูนครับนี่ครับป้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา ผมคือนี่ผมจริงๆผมดีใจนิดนึงครับ งานแรกครับที่ผม <laughs> เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นี่หน้าใครเอื้องเรืองอยู่นี่ครับ ลูกกอล์ฟพี่อาร์ต น้องแมงปอเลยครับ พี่เอครับ น้องนิ้ง พี่ตาต้าแม่ลุงครับ พี่เอก ครับพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับ มีดูผมนำ ดีใจดีใจครับ แต่ศิลปินมากมายเห็นบ่ครับ30กว่าชีวิตศิลปิน เบิ่งบรรยากาศครับ อ๋อนี่ไงเข้าด้านหลังได้ด้วย โอ้ดีครับเนี่ยมีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย โอ้ครัวเป็นได้หยังเนาะ คุณแม่ทำอะไรไว้ให้แต่เช้า อ้าว โอ้ยน้ำ อาหารว่างน้ำ อ๋อนี่กับเขาอยู่นี่ผมเปิดพิษหมอพี่น้อง ผู้ใดมากครับเปิดแต่หมอนี่เอ้าเพิ่นแกงน้ำมีกินบ่ โอ้ยขอโทษอภัยครับผู้ใดมากับเปิดพิษหมอเพิ่นว่า นี่ครับ ออมไก่ครับออมไก่ออม โอ้ออมหมูโอ้ยบอกว่าถืออีกแล้วไปเบิดแล้วครับสมองหักกระเทือน โอ้ยออมหมูครับออมหมูเนี่ย เมนูก็จะเป็นออมหมู ง่ายๆ แล้วก็ทอดไก่แน่นะครับ นี่พอแหลมเพิ่นกระตื่นแล้ว พ่อสวัสดีครับ Good morning ครับป๊าป๊า โอเคเพิ่นว่า <laughs> Good morning โอ้นี่ครับบ่นอนพ่อได้เหยียดแข้งเหยียดขาครับ พ่อมันไปกับรถครัวเพราะว่า เพิ่นมักกินข้าวครับว่างๆมันก็กินเล่นกินหยังไป สบายรถครัวพร้อมอยู่เสมอครับ เวลาว่างพ่อจะชอบเอาโน่นเอานี่มากินมาเล่นหัวพ่อมวนครับ สบายสบาย พ่อมันกินข้าวแล้วกินแล้วก็กินยาต่อครับ เอ๊ะสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับ โอ้อะไรแต่เช้าจังเลย ครับ ลูกจะไปอาบน้ำก่อน นี่ครับบรรยากาศ ผู้ใดมานอนอยู่เนี่ย เอาผู้ใดคือนอน คือหนีออกจากหมู่มานอนอยู่เนี่ย
ฮะ บ่สบายพะนะ
ครับเพิ่นคือมานอนอยู่ไกลตัวนี้มันร้อนได้คือไปนอนอยู่พุ่น <laughs> มีผู้เดียวลงมาครับทีม งานน้องๆแดนเซอร์เฮาครับ โอ้ เพิ่นคือมานอนอยู่เนี่ย ครับสถานที่ก็ คับแคบไหมนี่ครับศิลปินจะบ่ได้แย่กันอยู่นะครับ เต้นให้จองได้ก่อนก็จองเอาเด้อครับ นั่นนะครับเต้นผมครับ โอ้จะได้แย่กันอยู่นะครับเนี่ย เวทีสิมาอยู่ฮอดพี่ครับ <laughs> ไม่น้องเวทีมาอยู่ฮอดเนี่ย แล้วคนนั่งแหละครับสิไปอยู่ตรงไหน ต้องจองแล้วครับ โอ้ my god my god นี่ครับ นี่เส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางมีกล้วยด้วย เติมคาราบาวครับ เติมคาราบาว เออ ผมสิไปอยู่ไสล่ะฮะ ครับบรรยากาศนี่ครับ สถานที่ก็คือว่าครับแคบ แต่ว่าคนก็มาให้กำลังใจหลายครับ ถึงจะแคบส่ำใดก็ ขอให้ลงเวทีเต็มได้ก็พอ เบื้องหลังก็ ซอยๆกันอยู่เพื่อจะให้ทางหน้าเวทีดูแบบยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมครับผม ครับนี่ครับ กำลังก่อเวทีได้อยู่ 20% ครับ 20% ครับผมเนี่ยเวทีสิมาอยู่ฮอดที่เบิ่งคนอยู่ข้างหลังครับ นี่แหละครับแย่กันอยู่ครับ แย่กันอยู่ไปเลย บ่เป็นหยังครับ เพื่อความสวยงามด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง นี่จะพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับผม เนี่ยลานข้างหน้าค่ะ เขาจะยังว่ากว้างครับ กว้างกว้าง ก็บรรจุคนได้อยู่ประมาณ5-6,000 คนเลยครับ ครับผม ครับรถปั่นไฟก็มาถึงแล้วนะครับ เป็นลานปูนอย่างดี ผมก็จะไปหาอาบน้ำครับฮ้อน ฮ้อนเอา แม่นครับฮ้อนเอาเลย ครับ อาบน้ำ เพราะว่าอันนี้ห้องน้ำหยอดเหรียญครับ5 บาท 5 บาท 10 บาทแล้วแต่บางงานครับ ไปเบิ่ง หมองอาบน้ำหมองเศร้าอะไรอู้ยอาคารจอดรถครับพี่น้อง อาคารจอดรถได้นี่คือจะเป็นตลาดใหญ่ครับอลังการขนาดเลย อาคารจอดรถ ส่วนผมก็ กินกาแฟสักป๋องก่อนนะ กินกาแฟก่อน ไปไหนอ่ะไม่รอเลยนะ ฮัลโหล ไม่รอพี่ได้เหรอ ไอเนี่ยโอ้ นี่ครับย่างลัดตรงนี้ก็ได้ อุ้ยพี่น้อง เนี่ยอาคารจอดรถครับ อู้แต่ว่าเย็นคือเย็นแท้ มานอนตรงนี้ก็ได้ตัวเนี่ย อู้อาคารจอดรถเพราะว่าแม่นอาคารเมืองทองธานี ไอ้ว่ามันอาคารจอดรถเมืองทองธานีครับ บอกมัน ใต้อาคารชาลาเลนเจอร์เมืองทองธานี กำลังจะไปอาบน้ำครับ อาบน้ำอาจจะไปกินกาแฟก่อนนี่เครื่องอาบน้ำผมนี่ฮอดแล้วครับพี่น้องบอลอาบน้ำครับอาบสอง5 บาทเท่านั้นครับ5 บาทนี่ครับ บางห้องก็10 บาทครับอาบน้ำ โอ้ อุ้ยห้องอาบน้ำที่มาดีนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ห้องอาบน้ำนี่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ถ้าอาบน้ำนี่จะเป็นห้องนี้ โอ้ คือแต่ว่าก็โอเคครับ แต่ขอให้น้ำไหลครับพ่อ น้ำไหลบ่ น้ำไหลบ่ ครับ ก็ได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เย็นดีสดชื่นสบายครับ ก็ผมก็ฝากติดตามช่องอะตอมลำเพลิน Official เด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณน้องที่มาชมมาเบิ่ง มาติชมอะตอม มาคอมเมนต์มาอย่างเนี้ย ผมอ่านทุกคอมเมนต์เด้อ กดไลค์ทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ จั่งใดผมก็ขอไปทำธุระ กินข้าวก่อนบัดนี้ครับ หิวข้าวแล้ว ไปกินข้าว ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องอะตอมลำเพลิน Official ไว้เด้อครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ